ดูเหมือนว่าชื่อของจานลุจิ ดอนนารุมม่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะห่างไกลความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมาก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่องของดอนนารุมม่ากับยูไนเต็ดนะครับสถานีต่อไปเจ้าตัวอยากจะมาพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ ชื่อของแมนยูนั้นก็จับโยงกับดอนนารุมม่าครับแต่มาถึงวันนี้นะครับ13 สิงหาคมเนี่ยต้องบอกว่าถ้าจับขมวดปมนะครับจากข่าวคราวที่มีออกมาเมื่อคืนก็ดูเหมือนว่า ชื่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับดอนนารุมม่านั้นจะไกลออกมาจากกันทุกทีทุกทีนะครับเพราะผู้สื่อข่าวระดับ tier ดังๆ tier บนๆหลายคนนะครับก็เริ่มจะพูดถึงว่าแมนยูนั้นเอาเข้าจริงไม่ได้สนใจในตัวของดอนนารุมม่านะครับคือเขามองว่า แผงกลางต่างหากเป็นสิ่งที่แมนยูนั้นต้องการจะเสริมต้องการจะเติมในซีซั่นใหม่ที่ตลาดซัมเมอร์กำลังจะใกล้ๆจะปิดตัวลงนะครับแต่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูว่าง่ายๆก็คือเติมไม่ได้เสริมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับโดยเฉพาะปัญหาหลักๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณขณะนี้กับการเติมในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยก็คือว่ามันก็จะย้อนกลับมาที่ แมนยูยังมีทั้งองเดรโอนาน่านะครับแล้วก็อัลไตบายินดีอยู่ที่มันทำให้ ยังไม่สามารถเติมดอนนารุมม่าเข้ามาได้รวมถึงรายละเอียดในเรื่องอื่นๆนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้จะเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็เดี๋ยวอัปเดต ข่าวคราวของคาร์ลอส บาเลบ้าเล็กน้อยนะครับต้องบอกว่าวันนี้มีเล็กๆน้อยๆมากๆนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีอะไรคืบหน้ามากเกินไปกว่าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาที่ข่าวนั้นดู แรงมากนะครับระหว่างแมนยูกับคาร์ลอส บาเลบ้านะฮะ มาคุยกันในคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากช่องของ Fluke Fam ครับ อ่ะมาครับทุกคนครับมาคุยกันในคลิปนี้นะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะคุยกันนะครับฝากร้านค้าแบบ Official ของ Adidas นะครับบน Shopee เอาไว้หน่อยใครที่สนใจเสื้อของ Manchester United แบบถูกลิขสิทธิ์นะครับสำหรับซีซั่นใหม่เข้าไปในลิงก์ที่ผมปักหมุดเอาไว้ให้ได้เลยนะครับร้านค้าแบบ Official ของ Adidas บน Shopee นะครับชุดเยือนชุดทานโทษฮะชุดเหย้าสีแดงชุดเยือนสีขาวนะครับเดี๋ยวชุดเติร์ดอันนี้เดี๋ยวผมว่าอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมาลงในร้านค้าของ Adidas Official นั่นแหละนะฮะใครสนใจก็เข้าไปในลิงก์ที่ผมปักหมุดให้ได้เลยนะครับอ่ะมาฮะมาอัปเดตเรื่องของตลาดซื้อขายนะครับ ช่วงกลางสัปดาห์นะครับช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับยังคงมีข่าวให้ได้ตามกันต่อทั้งเรื่องของคาร์ลอส บาเลบาแล้วก็จานจิ ดอนนารุม่านะครับซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้ เราจะต้องเคลียร์ ข่าวต่างๆระหว่างแมนยูกับดอนนารุม่าให้จบซะก่อนนะครับเคลียร์เป็นเรื่องๆไปนะครับ เคลียร์ในที่นี้ก็คือว่า เราก็คงต้องมาทำความเข้าใจร่วมกันแล้วว่า ความเป็นไปได้ที่แมนยูนั้นจะไปดีลเอาดอนนารุมม่ามาเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะยากลำบากมากขึ้นนะครับและที่สำคัญคือ เรื่องมันก็จะพลิกไปที่ฝั่งสีฟ้าแล้วนะครับเพราะว่าแมนซิตี้นั้นก็กระโจนเข้ามาสู่ดีลนี้เช่นเดียวกันแต่ว่าดีลของฝั่งซิตี้ดูจะง่ายกว่าฝั่งของยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวผมไล่เรียงเล่าสู่กันฟังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเอาผู้สื่อข่าวหลายๆคนนะครับผมหยิบมาทั้งไซมอนสโตนนะครับลอรี่วิทเวลเบนจาคอบส์นะครับรวมถึงแซมซีนะครับที่หยิบมาฝากกันนะฮะไซมอนสโตนเขาพูดถึงประเด็นเรื่องของ แมนยูกับดอนนารุม่านะครับเขาบอกว่า เอาง่ายๆก็คือว่าฝ้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับการที่มีข่าวไปโยงกับดอนนารุม่าต่างๆเนี่ยณขณะนี้ตำแหน่งผู้รักษาประตูถือว่ายังไม่ใช่เป้าหมายหลักของสโมสรในแง่ของการเสริมทัพเสริมทีมถ้าตีความสั้นๆแบบง่ายๆคือแมนยูเตากลางก่อนนั่นแหละนะครับประตูยังไม่ใช่ตำแหน่งหลักนะฮะลอรี่วิดเวลบอกว่าจุดยืนของแมนยูในเรื่องของผู้รักษาประตูยังเหมือนเดิมนะครับอย่างที่เราทราบกันนั่นคือว่าแมนยูจะเสริมทีมได้ก็แต่เมื่อองเดรโอนาน่านั้นย้ายออกซึ่งตอนนี้ยังไม่มีทีท่ายังไม่มีวี่แววยังไม่มีสัญญาณใดๆว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับที่องเดรโอนาน่านั้นจะย้ายออกจากทีมนะครับซึ่งสถานการณ์ล่าสุดโอนาน่าก็พยายามทำงานอย่างหนักนะครับต่อสู้กับตัวเองนะครับเพื่อที่จะให้ตัวนั้นฟิตทันและพร้อมที่จะลงสนามในเกมที่แมนยูจะเล่นกับอาร์เซนอลในวันอาทิตย์นี้นะครับดังนั้นเรื่องที่โอนาน่าจะย้ายออกเนี่ยเอาง่ายๆฮะเราคุยกันนะตรงนี้นะ ตลาดซัมเมอร์นี้ตัดทิ้งลืมไปได้เลยนะฮะ แซมซีกันบ้างครับบอกว่าดอนนารุม่าเนี่ยไม่ได้เป็นที่สนใจของ แมนยูณตอนนี้นะครับโดยที่แผนการของแมนยูณปัจจุบันเนี่ยตำแหน่งผู้รักษาประตูยังไม่ใช่ตำแหน่งที่ต้องเสริมนะครับซึ่งแมนยูมองไปที่ตำแหน่งอื่นๆซะก่อนผู้สื่อข่าวเบนจาคอบส์บอกว่าแมนเชสเตอร์เนี่ยไม่ได้สนใจดอนนารุม่านะครับแม้จะมีข่าวลือออกมาก็ตามแต่ ถ้าหากว่าจะเป็นไปได้เนี่ยทางเบนจาคอบส์เขาให้ความเห็นเอาไว้ว่าอาจจะเป็นเซเนลัมเมนส์นะครับที่ผมเคยพูดถึงหลายๆทีก่อนหน้านี้นะครับประตูเบลเยียมถ้าเป็นไปได้อาจจะเป็นทางเซเนลัมเมนส์ซะมากกว่าแต่มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่ออัลไตบัญญีดีนั้นย้ายออกแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการย้ายออกทั้งโอนาน่า ทั้งบายินดีนะครับแมนยูก็ไม่ได้จำเป็นต้องเปลี่ยนในตำแหน่งของผู้รักษาประตูอ่ะอันนี้ clear cut ตรงนี้ก่อน คราวนี้ เราขยับมาที่ เรื่องของการแย่งชิงตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับตอนนี้ว่าง่ายๆนะครับรวบรัดตัดตอนเลยคือข่าวกับสีแดงของเมืองแมนเชสเตอร์อย่างยูไนเต็ดเนี่ยมันก็น่าจะพอ clear cut เข้าใจได้แล้วเรื่องมันบางลงไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นข่าวกับทีมสีฟ้านะครับนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตอนนี้ ผู้สื่อข่าวก็จับโยงว่าตอนนี้มองกันว่าทั้งแมนซิตี้แล้วก็แมนยูเนี่ยต่างก็มีข่าวพัวพันกับดอนนารุม่าด้วยกันทั้งคู่แต่ดูเหมือนว่าซิตี้เนี่ยจะมีความได้เปรียบที่มากกว่าสถานการณ์ของทั้งสองทีมคล้ายกันนะครับคือซิตี้มีเอเดอร์สันมีเจมส์แทฟฟอร์ดอยู่นะครับส่วนแมนยูนั้นมีโอนาน่ามีอัลไตบัญยีอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้พูดในแง่ของการเคลียร์ตำแหน่งผู้รักษาประตูออกเนี่ยแมนยูจะ ถ้าหากว่าต้องการกันจริงๆนะถ้าเกิดว่าต้องสู้กันจริงๆแมนยูจะเคลียร์ออกได้ยากมากกว่าแต่ฝั่งของแมนซิตี้นะครับตัวของเอเดอร์สันเองก็มีแนวโน้มที่จะใกล้จะได้ย้ายออกจากทีมมีโอกาสที่จะได้ย้ายออกจากทีมมากกว่าดังนั้นถ้าหากว่าตัวฝั่งของซิตี้นั้นสามารถเคลียร์เอเดอร์สันออกได้จากสล็อต1ตำแหน่งจริงๆนะครับการที่จะไปซื้อดอนนารุม่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนื่องจากว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นก็มีศักยภาพมากพอนะครับอันนี้คือเรื่องของการทำความเข้าใจกับในดีลของดอนนารุม่าทั้งหมดณตอนนี้นะครับซึ่งพูดถึงในกรณีของดอนนารุม่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาดูเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับก็ต้องบอกว่า อาจจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากสำหรับแนวทางนโยบายในการเสริมทัพของยูไนเต็ดในยุคของเซอร์จิมในยุคของอินีออสนะครับค่าเหนื่อยของดอนนารุม่าณปัจจุบันเนี่ยรับอยู่ประมาณสัก 210,000 กว่าปอนด์อะไรประมาณนี้ 210,000 215 216 ประมาณนี้นะครับปอนด์นะครับคิดเป็นยูโรประมาณสัก 250,000 ยูโรนะครับณตอนนี้ที่รับอยู่นะครับแล้วก็ข่าวล่าสุดก็คือเปแอสเชที่เราทราบกันนะครับเปแอสเชก็ไป ดึงเอาเชวาลีเยเข้ามาแล้วก็จะให้เป็นมือหนึ่งเลยนะครับแล้วก็จะ เรียกว่าปลดทางแล้วก็ปล่อยทางดอนนารุม่าออกจากทีมนะครับว่าง่ายๆก็จบไม่ค่อยสวยเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะเห็นแถลงการเนาะเห็นจดหมายของดอนนารุม่าที่ส่งถึงแฟนๆซึ่งมันก็เหมือนเป็นใจความที่เรียกว่าเป็นการแตกหักกับสโมสรแต่ว่าไม่ได้อยากแตกหักกับแฟนอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับซึ่งก็มีข่าวว่าดอนนารุม่าเนี่ยถ้าหากว่าจะมีการต่อสัญญาใหม่นะครับเจ้าตัวก็มีข่าวนะอันนี้ต้องพูดว่าข่าวก่อนนะเรียกว่าจะขอเรียกค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นมาจากเดิมอีกนะครับสมมติว่าเราตีเป็นปอนด์ของเดิมเนี่ยรับประมาณ216นะครับ216,000 ปอนด์อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าจะขอเพิ่ม มันก็จะเพิ่มขึ้นมาโอ้โหอีกระยับเลยนะครับดังนั้นหมายความว่า ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับค่าเหนื่อยของฝั่งยูไนเต็ดที่ดึงผู้เล่นเข้ามาในยุคของเซอร์จิมเนี่ยกับนโยบายที่ไม่ต้องการให้เพดานค่าเหนื่อยเนี่ยมันอู้ฟู่มันแรงมากจนเกินไปณปัจจุบันเนี่ย เรียกว่าในยุคของเซอร์จิมที่ดึงผู้เล่นเข้ามาใหม่ๆไม่มีใครที่ได้เกิน 200,000 ไม่มีใครที่ได้เกินไม่น่าจะถึง 200,000 ซะด้วยซ้ำเต็มที่ 190,000 อะไรประมาณนี้เป็นของมาไทเดลิกนะครับที่เหลือ ไม่มีใครที่ได้ค่าแรงเยอะขนาดนั้นอีกเลยนะครับในยุคของอินออสเท่ากับว่าตอนนี้ แมนยูก็จะสู้กับเพดานค่าเหนื่อยนะครับเพราะตั้งมาตรฐานเอาไว้ตรงนี้ดังนั้นเราเอาไปว่าเรา clear cut ได้เลยว่าถ้าจะไม่ได้ดอนนารุมม่าก็คือไม่ได้ดอนนารุมม่าครับเพราะว่าเป็นเรื่องของนโยบายสโมสรด้วยนะครับเรื่องของการรัดเข็มขัดเรื่องของการลดเพดานค่าเหนื่อยลงมาเนาะนะครับดังนั้นเรื่องนี้เราก็อาจจะต้องทำความเข้าใจกับสโมสรแบบนี้ว่าแม้ว่าจะมีผู้รักษาประตูที่มีดีกรีเป็นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกหนล่าสุดนะครับแคนดิเดตบัลลงดอร์ด้วย แต่ทว่าแมนยูไม่สามารถที่จะไปจ่ายเงินระดับนั้นได้เพื่อไปเบรกเพื่อไปทะลุ เพดานค่าเหนื่อยของทีมนะครับไม่งั้นมันก็จะวนกลับไปอยู่ในลูปเดิมๆอะไรราวๆนี้แต่ก็ไม่แน่ผมเผื่อติ่งเอาไว้เผื่อฟลุกนะฮะเผื่อฟลุกแฟมเนี่ยนะฮะเผื่อฟลุกว่า ดอนนารุม่าสมมุติอันนี้สมมุติเฉยๆ สมมุติว่าเอาอีกแล้วมีใจอีกแล้วนะครับมีใจอีกแล้วนะครับก็ขอมาอยู่กับแมนยูแล้วก็ ไม่ต้องเอาค่าเหนื่อยแบบ ทะลุ เพดานของสโมสรก็ได้ขอรับ 190,000 อะไรอย่างเงี้ยแบบ เรื่องของค่าเหนื่อยไม่ต้องไปแตะ 200,000 ก็ได้เอา199อะไรอย่างเงี้ยนะครับเผื่อใจไว้อีกสักมุมหนึ่งแต่ผมว่าดูแนวโน้มแล้วก็คงน่าจะยากสำหรับในรายของดอนนารุมม่านะฮะอันนี้คือทั้งหมดเรื่องของดอนนารุมม่านะครับ คราวนี้ไปดูอัปเดตข่าวคราวเรื่องของ คาร์ลอส บาเลบ้าบ้างนะครับณขณะนี้นะฮะอัปเดตแบบล่าสุดเลยยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากนะครับอ้างอิงจากผู้สื่อข่าวอย่างไซมอนสโตนส์นะครับบอกว่า เรื่องของท่าทีของฝั่งไบรตันเนี่ยยังไม่มีเรียกว่าการที่จะยอมลดลงอ่อนลงนะครับหรือว่าอ่อนข้อลงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาซื้อขายสำหรับการที่จะปล่อยคาร์ลอส บาเลบ้าออกจากทีมนะครับโดยไบรตัน ยืนยันชัดเจนนะครับว่า ทางสโมสรไม่ได้มีความคิดหรือว่าไม่ได้มีความที่อยากจะขายบาเลบ้าออกจากทีมบาเลบ้ายังมีสัญญาอยู่กับทีมจนถึงปี 2028 นู่นเลยนะครับจุดยืนเหมือนเดิมนะครับแม้ว่า ข่าวคราวจะมีแบบบาเลบ้าเปิดใจอยากจะย้ายมาอะไรแบบนี้นะครับแต่เขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีงอแงอะไรขนาดนั้นนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าถ้าดีลนี้แมนยูจบไม่ได้ก็อย่างที่ผมเล่าไปในคลิปวัน2วันที่ผ่านมาคือแมนยูก็จะบันทึกบาเลบ้าเอาไว้ใน shortlist ว่าพวกเขาอยากจะได้เพียงแต่ว่าถ้าจะลากไปถึงตลาดหน้า ไม่ว่าจะตลาดมกราตลาดซัมเมอร์หน้าอะไรก็แล้วแต่จะมีผู้เล่นจะมีสโมสรที่กระโจนเข้ามาอยู่ในดีลของบาเลบ้ามากขึ้นและแมนยูก็จะซื้อได้ยากลำบากมากขึ้นนั่นคือปัญหาที่แมนยูอาจจะต้องกังวลไว้แต่ถ้าเกิดว่าแมนยูเอากลั้นใจไปหาเงินจากไหนไม่รู้แล้วไปดีลกับไบรตันได้จบไม่รู้จะจบที่100หรือจบที่เท่าไหร่อะไรก็ยังไงก็แล้วแต่ แล้วไปดีลมาได้แมนยูก็จะสามารถเคลียร์ เรื่องของ ตำแหน่งที่มันดูโหวงๆเบาๆบางๆแล้วก็เป็นการตัดทีมอื่นออกไปด้วยนะครับเพราะว่าแมนยูดึงมาตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนั่นเองนะครับอันนี้คือทั้งหมดที่หยิบมาฝากกันในคลิปนี้นะครับทุกคนมองยังไงบ้างนะครับเม้นแชร์และพูดคุยกันได้เลยนะฮะทิ้งท้ายนะครับสำหรับทริปแดงเดือดนะครับตุลาคมนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะครับซีซั่นใหม่กำลังจะเปิดฉากในช่วงสุดสัปดาห์นี้แล้วนะครับใครสนใจหรือจะรอดูฟอร์มของแมนยูก่อนก็ได้นะสำหรับแฟนผีนะครับส่วนแฟนหงฟอร์มดีอยู่แล้วนะครับในฐานะของแชมป์เก่าอยากไปดูเกมนี้ด้วยกันยินดีต้อนรับเลยนะครับยินดีมากๆเลยนะครับผมฟลุ๊คธีรยุทธ์แล้วก็ใช้สรุปรวมถึงบีซีเจนี่นะครับจัดทริปนี้ขึ้นมาเพื่อแฟนหงแล้วก็แฟนผีไปดูเกมแดงเดือดด้วยกันช่วงเดือนตุลาคมนะครับค่าทัวร์ค่าทริปครั้งนี้นะครับ 185,000 บาทนะครับทริปนี้มีอะไรบ้างทริปนี้บินลงแมนเชสเตอร์นะครับดูเกมแดงเดือดที่ลิเวอร์พูลนะครับทัวร์ stadium ทั้งโอลด์แทฟฟอร์ดทั้งแล้วก็แอนฟิลด์นะครับเที่ยวชมไป ช้อปปิ้ง outlet นะครับแล้วก็ลงมาที่ลอนดอนจากนั้นลงมาที่ลอนดอนเสร็จปุ๊บเราจะข้ามไปที่ฝรั่งเศสด้วยนะครับทริปนี้มีไปปารีสฝรั่งเศสกันด้วยถ้าสนใจ add ไลน์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ Line @bcjourney มีตัว at ด้วยนะครับมี at นำหน้า @bcjourney นะครับ Fluke Family ใช้สรุปนะครับและ BC Journey ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะสวัสดีครับ